รดทราบ ทุกหน่วยตามล่า SCP บุก SCP หลุดแล้ว แล้วเข้าทุกหน่วยจัดการ SCP เฮ้ยอย่าทำเพื่อนฉันนะ
แกเป็นไรต่อไปอ้าโอ้
ทุกหน่วยยิงมัน ยิงมันยิงมันทุกหน่วย แล้วเข้าทุกหน่วยก่อนที่มันจะมาฆ่าเรา ไม่นะ อากเอะ เอะ เอะ เอือ เอือ อาเอือ
ใครมองหน้าฉันเมื่อกี้แกใช่ไหมล่ะ
ขอโทษครับ เอะ เอะโอ้ อย่าทำผมเลย ขอร้อง
แกมองหน้าฉันแกต้องตาย ดื่มเลือด ฮ่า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 
เพื่อนทุกหน่วยโปรดทราบ รีบวิ่งไปที่โถงทางเดิน SCP ตัวนึงกำลังจะหลุดไปแล้วไปแล้วเพื่อนไปแล้ว ที่นี่มีศพเต็มไปหมดเลยไปเร็วเพื่อนไปเร็วไปเร็วไปเร็ว โอ้
จะหนีไปไหนเจ้าพวกกาก
เอ้ยยิง กระสุนหมด โอ้ไม่นะ
ตายซะ ต่อไปตาแก ไหนพวกกากมันอยู่ไหนอีก ไอ้แกน่ะ SCP-001 ฮะ แก แย่งเหยื่อของฉัน อะไรฉันไม่ได้แย่งสักหน่อยมันมาหาฉันเอง แกนะแก SCP-0096 ใจเย็นๆ ตาซา ว้า น้อยแน่ แกจะบังอาจทำแบบนี้ ไม่นะ ไม่นะ
แจ้งเตือนทุกคนตอนนี้ SCP กำลังสู้กันเอง
ไม่นะ เดี๋ยวก็จับหัวโขกเลย ไม่นะเตะ กวนเชือกเชือด ฉันไม่เป็นอะไรหรอกนะ คิดว่าแค่นี้จะทำอะไรฉันได้เหรอ ฉันต้องรีบหนีแล้วก่อนที่ระบบยิงปืนนี้จะใส่ระบบ ครีเอส
ส่งการระดับสูงไป จับมัน นี่นะ นี่นี่นี่นะ นี่นะ ส่งการระดับสูงไป
นี่นะ น่ารำคาญ ไม่นะ ทำไมจะเตะไปสักทีที่ไม่นะ ฉันจะเคลื่องแก SCP ต้องใช้ ยา นี่นะ เฮีย ทำไมกระจอกกันมากขนาดนี้เนี่ย ฮ่าฮ่า เตะไปเลย หัวใครก็ไม่รู้
ฉันยังไม่ตายแค่แขนขาด กลับมาได้แล้วหน่วยรบพิเศษคนที่ยังมีชีวิตรอดอยู่อย่าฝืนสู้เลย ไม่นะเพื่อนฉันต้อง ทวงความยุติธรรมให้เพื่อน เตะ ลูกเตะเจ็ด อ่าฮ่าฮ่าฮ่า ปิวไปไกลเกิน
ทีนี้ก็ตายหมดแล้วสินะ ฮ่าฮ่าฮ่า เฮ้ย จริงจริง อะไรฟรา SCP ตัวไหนกลับมาแย้งจะดี ท่าน SCP ที่สูงส่ง หยุดฆ่าคนได้แล้วแล้วก็ออกมา ตามฆ่าซะ แกจะได้ปลอดภัยเจ้า SCP 001 ตัวน้อย แล้วถ้าผมออกไปผมจะได้อิสรภาพใช่ไหมครับ ถูกต้องแล้วตามฉันมา เก่งมากนะนี่ SCP 001 Class A ก็แงอยู่แล้วผมเก่ง น้อยทำได้เยี่ยมมาก เราต้องยกย่อง SCP 001 ใช่ ถูกต้องเลย เราจะเดินไปเจอทางออกไปสู่อิสรภาพเพราะว่า นี่เตะเลย เพราะว่าฉันเคลียร์ทหารไปหมดแล้วไปดูพวกเลือดพวกนี้สิ ช่างเป็นอะไรที่หอมหวานซะจริงเดี๋ยวนะไหนทางออกอะ พี่ใหญ่ ทำอะไรเนี่ย ผมไม่ตลกด้วยนะ ทุกอย่างหายไปหมดพี่ใหญ่ทำอะไร SCP ทั้งหมดจัดการมัน ครับ ได้เลย อะไรเนี่ย นี่ ไอ้โยนไป ฉันยังไม่ตายเฟรย โอ้ ไว้ ทำไงดีเพื่อนฉันตายหมดแล้วอย่า พี่ใหญ่ผมไปจัดการเอง ว้า แกจะจัดการฉันได้เหรอ ก็ได้ ขอ ไอ้พวกจอก ไม่ได้เหยียบโชว์เลย แกนะแก เจ้า SCP-001 แกไม่มีวันหรอกนี่นะ ว่า
เปิดโหมดเบลน เผาทำลาย
ว้า โดนเผาทำลาย อย่าไม่ ว้า ว้า อย่า ว้า โอ้โห ฉันได้รอดแล้ว ฉันจะได้รอดจากที่นี่แล้ว
เปิดโหมดยิงจรวดตรงหน้า
อ๋อนั่นอะไรอ่ะ
พวกนั้นตายหมดแล้วเหรอ เยี่ยมเลย ฉันจะได้รอดสักที เอ้ยเจ้า SCP นี่เดี๋ยวฉันยังไม่ทำอะไรเลยนะ เดี๋ยว แล้วก่อนอย่าเพิ่ง